วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้นะคะมาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะ เจอเจอกันทุกวันนะคะ เดี๋ยววันนี้แหม่มจะมาอ่านไพ่ในหัวข้อ พรเรื่องใดที่ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เพื่อนๆจะได้รับ นะคะ อาจจะมีการไปขอพรไหม หรือถ้าไม่ขอพรก็อาจจะเป็นบุญกุศลนะคะ หนุนนำเรื่องนี้เข้ามาให้เพื่อนๆได้รับกันนะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเป็นเรื่องใดเนาะ ก็เป็นการอ่านไพ่โดยภาพรวมเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆนำคำทำนายดีๆ หรือพรดีๆนะ แบบน้อมนำไปดึงดูดพลังงานดีๆ ไปปรับใช้กับตัวเอง หรือว่า เป็นการรับเรื่องดีๆแล้วกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนพลังงานตัวตนของเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้าง นะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องแม่หมอแหม่มด้วยนะคะ ให้แหม่มมีโอกาสมานั่งอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆ ไปยาวๆนานๆเลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ เป็นการอ่านไพ่แบบภาพรวมเหมือนเดิมนะ เพื่อนๆค่ะ อ่ะ ว้าว คิง อัศวินค่ะ อัศวินถือถ้วย เด็กถือเหรียญ The World ค่ะ The Empress นะคะ ไพ่ของความสง่างามขึ้นมาเลย สี่เหรียญ เอ่อ สี่ดาบค่ะ การปล่อยวางนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวดูกันเนาะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆ บอกก่อนเลย อัศวินถือถ้วยก็คือการ พร้อม เขาเรียกว่ามีความพร้อมในการเติมเต็มเรื่องของความสุขนะคะ ความรัก ความปรารถนาดี ทั้งเติมให้กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่น เป็นคนที่อยู่ในพลังงานของความสุขอะเพื่อนๆ พลังงานของการแบบ ไม่รีบร้อน ไม่เร่งรีบ ทำอะไรก็แล้วแต่จะให้ความสำคัญกับความสุข ความก้าวหน้าน่ะต้องการนะคะ เด็กถือเหรียญเนี่ย ความก้าวหน้าต้องการแต่ไม่ได้มุ่งหวังเป็นประเด็นหลัก นะคะ ประเด็นหลักคือทุกย่างก้าว ที่ ไปสู่จุดหมายปลายทางนั้นน่ะ ควรจะเป็นย่างก้าวที่ดำเนินไปอย่างมีความสุข นะคะ เพื่อนๆจะชอบทำอะไรที่ถามความรู้สึกตัวเองก่อนนะว่าทำสิ่งนี้แล้วมีความสุขไหม นะคะ หรืออาจจะได้รับความโชคดีก็ได้ก็คือได้ทำอะไรอย่างที่ตัวเองรัก อย่างเนี้ยค่ะ และระหว่างทางอ่ะที่ก้าวเดินอ่ะ เพื่อนๆจะ พร้อม เขาเรียกว่าพร้อมรับความสุขเสมอกับพร้อมเป็นผู้ให้ความสุขเสมอ ไพ่ของอัศวินถือถ้วย ดูเหมือนกับว่าอัศวินเนี่ยเขาเป็นคนที่เหมือนมีแรงฮึดมุมานะ อดทนสู้บากบั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอัศวินถือถ้วยจะแตกต่างจากอัศวินในรูปแบบอื่น ก็คือเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นจริง แต่เขาไม่ทิ้งเรื่องของความสุขค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูเหมือนกับว่าไม่ได้กระตือรือร้นรีบร้อนรีบเร่งกับชีวิตมากนัก เขาปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปแบบเรื่อยๆบ้างก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ถึงเขาเรียกว่ารู้จังหวะของการก้าวเดินอ่ะ ไม่ได้เป็นคนก้าวเดินแบบว่าแบบต้องควบม้าแบบตะบึงแบบรีบเร่งนะ ถึงคราว ถึงคราวที่แบบว่าเร่งก็เร่งได้ ถึงคราวที่กลับมาเดินแบบช้าๆบ้าง ก็ไปแบบช้าๆนะคะ เพราะเขาเชื่อว่าความมั่นคงอ่ะในจิตใจอ่ะเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าความมั่นคงภายนอกนะคะ คือความมั่นคงของจิตใจอ่ะเป็นเรื่องที่งดงามกว่าวัตถุข้าวของสิ่งของเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นจังหวะที่เขาเริ่มก้าวนะ เริ่มก้าว เพื่อนๆอาจจะเริ่มก้าวแล้วก็มองจุดหมายอะไรบางอย่างอ่ะ ที่มองว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามประมาณเนี้ย แต่ถามว่าเป็นคนที่มีหัวธุรกิจไหม เป็นคนที่มีอย่างนั้น เป็นคนที่มีหัวธุรกิจ หัวความก้าวหน้าความมั่นคงนะคะ แต่เป็นคนที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ให้ความสำคัญเรื่องเงินทองอ่ะ ให้ความสำคัญอยู่แล้ว แต่ว่าการจะได้มา มันควรจะมากับความสุข ควรจะมากับความมั่นคงนะคะ ควรจะมาจากความภาคภูมิใจของตัวเอง ความสามารถอย่างเงี้ยค่ะ ทักษะของตัวเองอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าจะมีไม่มาก แต่เท่าที่มีอยู่ ก็ ก็เรียกว่าไม่ได้จะต้องได้มาแบบ เขาเรียกอะไรอะ แบบต้องถืออำนาจบาตรใหญ่ จะต้องมีบารมีเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องแบบว่ากระเสือกกระสนดิ้นรน อาจจะไม่ได้แนวทางนั้นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า The World อะสำทับในเรื่องของการรักตัวเอง เพื่อนๆจะเป็นคนที่รักตัวเองและให้ความรู้สึกที่ดีกับตัวเอง คือทำอะไรก็แล้วแต่จะ support ตัวเองนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเห็นแก่ตัวเลยนะ เพื่อนๆไม่มีความเห็นแก่ตัวนะคะ ไม่มีความเห็นแก่ตัวแบบ แบบที่เบียดเบียนคนอื่นน่ะ ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ แต่เห็นแก่ตัวให้ตัวเองมีความสุขอะใช่นะคะ ให้ตัวเองมีความสุข ไม่เบียดเบียนคนอื่น อย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่จะต้องออกไปนอกกรอบเพื่อไปทำนู่นทำนี่แล้วมันเจ็บปวดกับตัวเอง จะไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่ว่าจะอยู่จะถามตัวเองก่อนเวลาจะทำอะไรอะค่ะ จะถามตัวเองก่อนว่าเรามีความสุขไหม หรือเวลาที่เรามีความไม่สบายใจเกิดขึ้นเนี่ย สี่ดาบนะคะ ความไม่สบายใจเกิดขึ้นเพื่อนๆจะเรียนรู้การปล่อยวาง นะคะแล้วก็กลับมาอยู่กับ พลังงานที่อยู่ภายในของตัวเองอะค่ะ กลับมาถามใจตัวเองว่า อันเนี้ยก่อให้เกิดความทุกข์ไหม ถ้าก่อให้เกิดความทุกข์อะเรามีวิธีการอย่างไรที่จะปลดปล่อยพลังงานความทุกข์เนี้ยออกไปให้ได้ นะคะอย่างเวลาตอนนอน นะคะก่อนนอนหรืออะไรเงี้ยเพื่อนๆจะมีการทบทวน มีการทบทวนสิ่งที่ผ่านมากับตัวเองนะคะทบทวนเพื่อจะปล่อยวางบางเรื่องที่เราอาจจะเข้าไปแก้ไขไม่ได้แล้วนะคะคือผ่านแล้วก็ต้องให้ผ่านไป แต่ถ้าเกิดว่าอะไรแก้ไขได้เพื่อนๆจะบอกว่าถ้าเรามีโอกาสได้ทำเราก็จะแก้ไขเราก็จะทำนะคะไม่ว่าจะแก้ไขเพื่อให้ความรู้สึกตัวเองกลับมาดีหรือกลับไปแก้ไขเพื่อให้คนอื่นเข้าใจเรา อย่างนี้ค่ะก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นจังหวะที่เพื่อนๆอาจจะมีการ ส่งบุญ นะคะขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณเทวดานางฟ้าประจำตัวอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณตัวเองนะคะขอบคุณ ผู้คนหรือว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะโอกาสที่ได้รับทุกพลังงานที่ support เพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆจะขอบคุณเขา เนาะ เพราะว่าเรา ถือว่าเราได้รับโอกาสในการที่ยังมีลมหายใจอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อืม เวลาที่เพื่อนๆปล่อยวางอะไรเห็นไหมเพื่อนๆจะแบบว่า เขาเรียกว่าสงบอะ คือสงบหลับตา นะคะไม่ ไม่อยู่กับ อดีตละ แต่พยายามที่จะกลับมาอยู่กับปัจจุบันบางครั้งอะ ก็ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอะนะคะที่จะทำแบบนี้ได้อะแต่เพื่อนๆบอกว่า ด้วยความที่มีศรัทธาในตัวเองอะเพื่อนๆเชื่อว่า ไม่มีทุกข์ใดอยู่กับเรานานไม่มีสุขใดอยู่กับเรานานเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วอะเดี๋ยวมันผ่านมาก็ผ่านไปถ้าเราแก้ไขอะไรได้เราแก้ไขถ้าอะไรแก้ไขไม่ได้แล้วเราก็ต้องปล่อย ให้เป็นเรื่องของอดีตไปเราก็ต้องทำปัจจุบันและ เพื่อเป็นอนาคตที่ดีต่อไปอย่างนั้นดีกว่านะคะ และเพื่อนๆพยายามที่จะเรียนรู้เรื่องของการพึ่งพาตัวเองให้ได้ นะหลายพลังงานพึ่งพาตัวเองได้เป็น The Empress แล้วนะคะ The Empress คือคนที่มีความสมบูรณ์พูนสุขหรือการตั้งปรารถนาของตัวเองไว้ว่าให้ตัวเองเป็นคนที่มีความสมบูรณ์พูนสุขมีความสง่างามงดงามในตัวเองนะเป็นพลังงานที่ เป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตาแต่นั่งอยู่บนบัลลังก์แห่งความสุข นะคะบัลลังก์แห่งความ ปรารถนาดีทั้งต่อตัวเองและต่อผู้อื่นอ่ะ บางทีเพื่อนๆคิดด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นโสดนะคะอาจจะคิดด้วยซ้ำว่าโสดก็ไม่เป็นไรขอให้โสดแล้วดูแลตัวเองได้ขอให้โสดแล้วมีพลังชีวิตที่ดีอย่างเงี้ยค่ะกับตัวเองเนาะแล้วก็มีพลังชีวิตที่ดีกับคนอื่น ก็ถือว่า พร้อมที่จะเป็นโสดแล้วนะคะแล้วก็เพื่อนๆชอบอยู่ในพื้นที่ที่อยู่แล้วสงบอยู่แล้วสบายใจอยู่แล้วมีรู้สึกว่าที่นั่นพลังงานดีอะนะคะเพื่อนๆก็จะอยู่กับตรงนั้นอยู่กับสิ่งนั้นนะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคนที่อาจจะมีครอบครัวนะคะ เนี่ยมีครอบครัวก็มุ่งหวังไหมเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะเรื่องการมีบุตรมีลูก ก็มีโอกาสที่จะได้มีนะคะอาจจะเป็นโอกาสจากการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะจึงน้อมนำเรื่องนี้มานะหรือว่าการ ขอเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตนเองแล้วก็ให้ผู้อื่นก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเราอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะได้รับพรนั้นเห็นไหมว่าเพื่อนๆตั้งจิตตั้งใจ ในการขอพรหรือว่าในการขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเพื่อนๆเป็นคนที่เหมือนกับว่า ก่อนที่เพื่อนๆจะขอพรหรืออะไรเงี้ยเหมือนเพื่อนๆเป็นคนที่น้อมนำ การทำสมาธิอะค่ะแล้วอุทิศบุญแผ่บุญ ไปก่อนนะก่อนที่แบบว่าจะขอพรสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าพรสิ่งใด พรใดนะคะที่เพื่อนๆคู่ควรจะได้รับแล้วนะเป็นเรื่องใด การเติบโตความก้าวหน้านะคะการขับเคลื่อน ไปสู่ทิศทางที่มันงดงาม ทิศทางแห่งความเติบโตอะค่ะแปด แปดดาบเอ้ยแปดไม้เท้านะคะความยุติธรรมถ้าเพื่อนๆลองขอเรื่องของความยุติธรรมความเด็ดขาดความชัดเจนนะคะเอ่อ เขาเรียกว่า ความความถูกต้องนะคะอ่าถ้าเพื่อนๆต้องการเรื่องนี้เนาะโอ้มากับ The Sun ด้วย The Sun นี้บ่งบอกถึงเรื่องของ ทุกเรื่องที่ปรารถนา นะมีโอกาสที่จะได้รับแล้ว จริงๆบอกทุกเรื่องเลยนะคะความรักความสัมพันธ์การงานการเงินสุขภาพ ได้หมดเลยบริวารนะคะหรือว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ย โชคทรัพย์โชคลาภก็มีโอกาสได้ด้วยเนาะ สี่ไม้เท้า โดดเด่นในเรื่องของความสัมพันธ์หรือการเติบโตในธุรกิจนะ แล้วก็มากับเก้าถ้วยความสุขความพึงพอใจนะคะ ถ้าเกิดสำหรับพลังงานของเพื่อนๆที่เป็นโสดอ่ะ ถ้าเพื่อนๆเป็นโสดเพื่อนๆจะปรารถนาเรื่องของความสุข ความสบายใจการเติบโตความก้าวหน้า นะคะตรงนี้ความยุติธรรม ให้กับตัวเองคือขอให้ตัวเองโสดอย่างมีพลัง ในการดูแลตัวเองธุรกิจการงานก็ขอให้เติบโตไปได้เพื่อที่จะ support ตัวเองได้หรือว่ารับช่วงรับกิจการกับ กับครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะครอบครัวส่งต่อธุรกิจมาให้อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะสานธุรกิจนั้นนะคะไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้นะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสเห็นช่องทางใหม่ๆที่จะเติบโตพัฒนาไปหรือตัวของเพื่อนๆเองอะค่ะ อาจจะ ได้มีการมองหาเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะพัฒนาตัวเองไปสู่การพัฒนาชีวิตและอาชีพ อาจจะมีการไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆลงคอร์สเรียนรู้เรื่องใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนำมาขยายต่อยอดธุรกิจหรือต่อยอดให้กับชีวิตของตัวเอง การเรียนรู้จากช่องทางอื่นๆอย่างเงี้ยออนไลน์เอ่ยอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเรียนรู้จาก จากผู้รู้อย่างเงี้ยก็ได้นะ เพื่อนๆตอนนี้เหมือนเปิดรับ เปิดรับ เหมือนเป็นจังหวะเปิดจังหวะเปิดรับพลังงานดีๆอ่ะเข้ามาในตัวเองแต่จริงๆแล้วพลังงานดีๆที่เกิดขึ้นได้เนี่ยหรือพรที่เพื่อนๆจะได้รับเนี่ยค่ะ มันเป็นการสั่งสมนะสั่งสมคุณงามความดีของเพื่อนๆที่มีมาค่ะ นะคะแม้จะไม่ขอพรอ่ะก็ได้รับ นะก็ได้รับสิ่งนี้เพราะว่าอะไรถึงเวลาโอกาสเวลา นะคะถ้าเป็นในเรื่องของการงานเนี่ยมีโอกาสเติบโตแต่ว่ามันเป็น step นะเป็นขั้นบันไดนะอาจจะไม่ได้หวือหวามากนักแต่เห็นแสงสว่างชัดเจนว่าขับเคลื่อนมาถูกทางแล้วและเห็นโอกาสในการต่อยอดด้วย นะต่อยอดธุรกิจเกิดช่องทางใหม่ๆเช่นช่องช่องทางโซเชียลออนไลน์อย่างเงี้ยก็ได้หรือว่า ขยายขยับขยายสาขา นะคะสาขาหรือว่าการเห็นโอกาส เห็น หน้างานอย่างเงี้ยว่ามันมีโอกาสที่จะ ไปแตกดอกออกผล นะคะได้อีกอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือ ถ้ามองในเรื่องของความสัมพันธ์ มองในเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับใครก็ตามแต่ที่มองเรื่องของการมั่นหมายแต่งงาน นะมีโอกาสได้ ได้มั่นหมายแต่งงานไปอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องหากจะต้องการจดทะเบียนสมรสอะไรแบบนี้ค่ะก็มีโอกาสได้เป็นไปตามกฎหมายนะคะคือมีความชัดเจนในทางกฎหมายลายลักษณ์อักษรอย่างนี้ค่ะชัดเจนขึ้นนะมั่นหมายแต่งงานหากมุ่งหวังเรื่องของการมีบุตรมีลูกก็มีโอกาสเนี่ยค่ะมีโอกาสมีบุตรมีลูกนะคะสืบทอด วงตระกูลต่อไปอะไรแบบนี้นะได้รับตรงนั้นแล้วอาจจะแต่ว่าก็มีส่วนนะว่าเป็นพลังจากการขอพร นะก็ได้ด้วยนะคะขอขอพรจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์บางทีก็ขอพรจากจักรวาลเลยแหละหรือว่าจักรวาลส่งเขามานะคะให้มาเกิดเป็นบุตรเป็นลูกของเราก็เป็นได้นะคะหรือว่าเพื่อนๆอาจจะ ได้บริวารที่ดีอ่าอย่างนี้ก็ได้ถ้าขอพรเรื่องของบริวารก็มีโอกาสว่าได้บริวารที่ดี บริวารมากับความถูกต้อง มาแบบว่าสร้างพลังที่ดีต่อกันอย่างนี้ค่ะ จิตใจที่ดีต่อกันหรือว่าส่งเสริมในเรื่องของธุรกิจการงานไปสู่เป้าหมายที่สำเร็จ อย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ อืม ถ้าเกิดเป็นพ่อค้าแม่ค้า ก็หรือทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการแสดงความบันเทิง อืมกิจการของตัวเองอย่างนี้ค่ะ มีความสำเร็จไปกับความสุขเพื่อนๆเหมือนกับว่าเพื่อนๆมองเรื่องของความสุขเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะเพื่อนๆก็คือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้อยู่บนพื้นฐานของความสุขด้วยอ่ะ หรือว่าทำไป ในจิตใจที่มีความสุขอย่างนี้ก็ได้ถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้ เพื่อนๆจะได้รับพลังที่ดีมาก นะคะความสุขเอยจะหนุนนำ นะ มีโอกาสมีโชคมีทรัพย์มีโชคมีลาภมีโชคมีทรัพย์นะคะก็ได้ด้วยนะเพื่อนๆนะแต่ว่าต้องบอกเพื่อนๆนะว่าอย่าไป อะไรที่เป็นความเสี่ยงอ่ะอย่าไปลงกับความเสี่ยงเยอะนะเพราะว่าไพ่ของเพื่อนๆที่ปรากฏขึ้นในตอนนี้ค่ะมันยังไม่ได้บ่งบอกเรื่องที่เสี่ยงแล้วคือเสี่ยงมากๆแล้วจะ จะจะแบบจะเขาเรียกอะไรอ่ะจะได้ก้อนใหญ่ก้อนโตอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแต่มันเป็นการได้มาแบบเล็กๆน้อยๆแต่ได้มาแบบ เอ่อ support ตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเรื่องโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะได้มากับ ความยุติธรรมได้มากับความคู่ควรที่สมควรจะได้แบบนี้นะอืม อ่าเดี๋ยวมาดูนะคะพรใดอีกแหม่มจะอ่านเป็นภาพรวมคือคือเราอาจจะไม่ได้ทั้งหมดอย่างที่ แหม่มอ่านมาแต่เพียงแต่ว่าด้วยความที่แหม่มอ่านไพ่ภาพรวมนะคะแหม่มก็จะอ่านให้เพื่อนๆแบบว่าหลากหลายตามที่เห็นจากหน้าไพ่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยการตั้งหัวข้อแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ดึงดูดพลังงานดีๆค่ะไปรับไปได้เลยนะคะถ้ามันเป็นความงดงามอ่ะเพื่อนๆรับไปเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะสเตรนความเข้มแข็ง ความ ความเข้มแข็งที่มากับความอ่อนโยน นะคะ พลังงานแห่งความเกื้อกูลอ่ะเพื่อนๆสองดาบ เป็นเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่จะเกิดความชัดเจนขึ้นนะคะหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำอยู่ในช่องทางโซเชียลออนไลน์หรือกำลังมองหา การทำช่องทางนี้มีโอกาสนะคะที่จะได้ขยับได้เริ่มต้นและไปสู่ความสำเร็จแต่ถ้าทำอยู่แล้วอะนะคะทำอยู่แล้วอะก็เป็นการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะความเครียดความวิตกกังวลจะ เขาเรียกว่าจะคลี่คลาย สติปัญญาของเพื่อนๆนะคะจะนำพามาซึ่งความสุขแล้วนะคะจากที่เครียดกังวลวิตกอยู่เพราะว่าตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ไม่ได้อย่างนี้ค่ะ โอกาสของการตัดสินใจเข้ามาแล้วพรที่จะได้รับในครั้งนี้ก็คือการเจอเจอกับพลังบวกความคิดที่เป็น อ่า positive อะค่ะคือพลังพลังความคิดที่เป็นบวกเกิดขึ้นรู้ รู้หนทางแห่งการก้าวออกจากปัญหา นะคะคือเหมือนปิ๊งไอเดีย คือรู้เลยว่าอ๋อเวลาที่เราอยู่นิ่งๆแล้วแล้ววิเคราะห์ ใช้สติปัญญามันเกิดจริงๆนะปัญญามันเกิดขึ้นเราจะแบบ เห็นไหมว่าบางทีเราไม่ต้องร้องขอเลยอะแต่แต่เพียงแค่เราอยู่กับตัวเองอะค่ะเราทบทวนกับตัวเองแล้วเราหาหมุดหมายให้กับตัวเองได้ว่าเราต้องการอะไรในชีวิตอย่างนี้ ซึ่งพลังที่เพื่อนๆต้องการมากอะเท่าที่ดูนะคะ คือสิ่งที่เพื่อนๆตั้งโฟกัสเอาไว้เลยอะบางทีมันไม่ใช่เรื่องเงินด้วยนะเพื่อนๆไม่ใช่เรื่องเงินแต่เป็นเรื่องของความสุข นะคะเป็นเรื่องของพลังแห่งความสุขสุขที่เพื่อนๆมองว่า เราคู่ควรจะได้รับอะนะคะแต่ในขณะเดียวกันไพ่ก็บ่งบอกด้วยนะว่าถ้าเพื่อนๆเป็นที่ผ่านมาเพื่อนๆเป็นคนที่ไม่ละเลยกับการเป็นผู้ให้อะนะคะในชีวิตก็ ให้ผู้อื่นมา มาตลอดเส้นทางการดำเนินชีวิตอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีโอกาสได้ทำคุณงามความดีอะ อย่างเงี้ยมานะอาจจะไม่ได้ทั้งชีวิตหรอกค่ะแต่แต่หมายความว่ามีโอกาสได้ทำก็ทำอย่างเงี้ยคือเป็นคนที่จิตใจดีอ่ะเพื่อนๆก็ถึงวาระโอกาสที่เพื่อนๆจะได้รับสิ่งนั้นน่ะพลังบวกพลังความสุขอะค่ะ มาอยู่ในจิตใจของเพื่อนๆแล้วอย่างนี้นะความสุขความสบายใจนะคะ การได้รับการพัดพาสิ่งนี้มาถึงวาระโอกาสแล้วนะคะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่นะไม่งดงามมันจะถูกการจบลง นะจบลงพลังแห่งแสงสว่างจะค่อยๆขับเคลื่อนขึ้นมาในชีวิตของเพื่อนๆนะคะ จะค่อยๆเข้ามาสู่การเติมเต็ม ให้กับเพื่อนๆแล้ว อะไรก็แล้วแต่ที่ปรารถนาที่ขอพร ไม่ว่าจะเป็นการจบความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็น toxic หรือว่าใครที่อยู่แล้วเป็นลบๆกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะจบตรงนี้ไปเพื่อจะก้าวเริ่มต้นกับพลังใหม่ๆในชีวิต ทีนี้ต้องบอกอย่างนี้ด้วยนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ หากเพื่อนๆมีการจบจากความสัมพันธ์หนึ่งไป หรือมีการทะเลาะวิวาทบาดหมางกัน แล้วไม่เข้าอกเข้าใจกัน มีความคลุมเครืออยู่ในนั้น หรือการเขาเรียกอะไรการทรยศการหักหลัง อะไรแบบนี้ค่ะ จนเพื่อนๆนะวางใจได้แล้วอะอยู่กับตัวเองจน จนพึ่งพาตัวเองได้แล้วมีเป้าหมายให้กับตัวเองอย่างชัดเจนแล้วอะพลังงานเขาบอกอย่างนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ การ return นะคะการการเข้ามาอีกครั้งหนึ่งของคนคนหนึ่งที่เขาผ่านการคิดวิเคราะห์อะไรของเขามา เหมือนจะเข้ามาขอโอกาสอะไรบางอย่างกลับมาครั้งนี้หมดอัตตานะคะจบสิ้นเรื่องอัตตาตัวตน กลับมาเป็นพลังงานที่ที่อ่อนโยนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกลับมาแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็อยู่ที่เพื่อนๆนะ พิจารณาละกันเพราะว่าก็ยังเป็นสองดาบอยู่คือการคิดการตัดสินใจ ว่าจะไปอย่างไรต่อ แต่ถ้าเกิดว่าแหม่มเห็นไพ่หนึ่งถ้วยอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นไพ่ The Sun ใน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 คลิปนี้นะคะ บวกกับ Justice คือความยุติธรรมแหม่มมองในเรื่องของการให้อภัยอะค่ะเพื่อนๆ จะไปต่อหรือไม่ไปต่อ ก็ให้มีการให้อภัยกัน อย่างเนี้ยคือจริงๆแล้วอะถามว่าการให้อภัยอะมันทำให้เราลืมอดีตไหม ไม่นะคะ อาจจะไม่ได้ทำให้เราลืมอดีต เพราะว่าอดีตมันเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตของเราอะค่ะ มันคือประสบการณ์อะที่เราผ่านมา เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะลืมประสบการณ์นี้ไม่ได้นะคะ แต่ว่าการให้อภัยมันเป็นการเปิดทางนะคะ มันเป็นการเหมือนเปิดประตูออกไปอะค่ะทำให้เราเห็นทางอะชัดเจนขึ้นเห็นแสงสว่างที่เราจะก้าวเดินต่อไปในอนาคตของเรานะคะ เพราะว่าที่ผ่านมามันเหมือนกับว่าความโกรธ ความอึดอัด ความคับข้องหมองใจ มันปิดกั้นนะมันปิดกั้นเรา มันเหมือนเป็นกำแพงอะที่ขวางเราอยู่อะทำให้เราไม่เห็นหนทางในการที่จะก้าวไปสู่การเติบโตหรือไปแบบช้าๆสะดุดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไปแบบนั้นน่ะ มันรู้สึกว่าติดขัดอย่างเงี้ย แต่พอเราให้อภัยแล้วมันสว่างขึ้น มันชัดเจนขึ้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเอ่อจมจ่อมอยู่กับ พลังงานลบนะคะเราต้องพยายามเติมพลังงานบวกให้กับจิตใจของเรา และเราก็จะก้าวผ่านตรงนั้นไปได้หรือถ้ามองอีกทางหนึ่งนะในความรักความสัมพันธ์ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ ไม่ได้รอคนเก่าแล้ว แล้วก็ จบแล้วก็จบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไพ่ก็บ่งบอกว่าถ้าแต่ถ้าเกิดความทุกข์นั้นนะมันยังอยู่ในใจอะนะคะความ โกรธแค้นหรืออะไรก็แล้วแต่ยังอยู่ในใจอะ ถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะให้อภัยตรงนั้นได้อะค่ะ เพื่อนๆมีโอกาสจะได้เจอความสุข ใหม่หรือคนใหม่ ที่เข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆนะคะ จะเป็นกัลยาณมิตรจะเป็นคู่หรือใครก็แล้วแต่เนี่ยจะเข้ามาให้พลังบวกต่อกันนะคะ นะเหมือนทำให้ชีวิตมันเห็นหนทาง เห็นการ เห็นการแบบ เหมือนกับว่าเห็นว่าในโลกใบนี้ยังมีคนที่ พร้อมจะน่ารักกับเราอยู่อะนะขอเพียงแค่ว่าเราปล่อยพลังงานลบออกไปเนี่ยพอจบพลังงานลบปุ๊บพลังงานงดงามมันก็ ขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะเป็นได้ด้วยว่าเราอะเติมพลังบวกให้กับใจเราเยอะนะคะเราหมั่นเติมขยันเติมเห็นไหมคะตั้งแต่อัศวินถือถ้วยแล้วที่แหม่มบอกว่าเราเป็นคนที่เก็บเกี่ยวความสุขระหว่างทางอะดอกไม้ใบหญ้าอะไรสวยงามเราก็เก็บเกี่ยวอย่างเงี้ยพอเราเติมเต็มได้ เขาเรียกว่าเราค่อยๆเติมอะค่ะลงในถ้วยของเราอะพอเราเติมไปเรื่อยๆเรื่องเล็กเรื่องน้อยมันเหมือนกับว่า สิ่งที่ที่เป็น toxic ในใจเรามันถูกผลักออกไป นะคะมันไม่มีพื้นที่ตรงนั้นให้อยู่อะค่ะ นะ สิ่งดีๆมันจึงปรากฏขึ้น ถึงบอกว่าบางทีพรดีๆที่เราอาจจะได้รับอะเราอาจจะไม่ต้องลองขอหรอกแต่มันถึงเวลาเวลาวาระโอกาสที่มันเกิดจากการที่เรามองเห็นและเรารักตัวเองเราเห็นคุณค่าในตัวเองเราจึงเลือกที่จะเติมเต็ม สิ่งดีๆให้กับตัวเองมาตลอดระหว่างทางที่เราเดินมาแม้เรามีทุกข์อะเราก็ยังรู้สึกว่ามันยังมี ความสุขอะไรบางอย่างซ่อนอยู่หรือมันยังมี ความงดงามซ่อนอยู่ในนั้นน่ะและเรามองเห็นนะคะพอเรามองเห็นมันเกิดความยุติธรรมกับใจเรา มันเกิดความเข้าใจมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็กระจ่างพอมันกระจ่างเราวางทุกอย่างได้แล้วอะเรารู้สึกว่าพลังงานแห่งความสุขมันเกิดขึ้นได้ไม่ได้ยากเลย นะคะ ยิ่งเราเป็นคนรักตัวเองอะ เราจะ เข้าใจว่าในโลกใบนี้ใครไม่รักเราอะก็ไม่เป็นไร นะคะขอแค่ว่าเรายังคงรักตัวเองอยู่ นะคะใครไม่เห็นคุณค่าเราไม่เป็นไรขอให้เรายังเห็นคุณค่าของตัวเองอยู่ อย่างเงี้ยค่ะใครไม่ให้ความสุขกับเราก็ไม่เป็นไร เรายังทำความสุขให้กับตัวเองได้อยู่ อย่างนี้นะคะ คือเรามองอะไรที่มันเป็นพลังงานแห่งการขับเคลื่อนไปสู่ทิศทางที่ดีอะ พอเรามองแบบนั้นปุ๊บอะเราจะรู้เลยว่า อะไรที่มันไม่มีความสุข เราก็ไม่ควรน้อมนำเข้ามาในชีวิตของเรา หรือถ้ามันเลี่ยงไม่ได้ เราก็เข้าใจว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรแบบนี้แล้วก็พยายามเติมน้ำดีเข้าไปในใจของเราอยู่ตลอดเวลาค่ะ สิ่งดีๆพรดีๆก็จะปรากฏขึ้นอยู่แล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเพื่อนๆว่ามีพลังงานใดบ้างนะคะ ก็เท่าที่แหม่มเห็นก็มีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะแล้วก็มี เอ่อ ราศีพิจิกนะคะที่โดดเด่นนะราศีพิจิกราศีตุล ราศีสิงห์ นะคะ ผู้ที่เกิด วันเสาร์ วันศุกร์ นะคะวันอาทิตย์ อืม โอเคก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็ขอให้เพื่อนนำคำทำนายทำนายดีๆไปปรับใช้กับตัวเองนะคะดึงดูดพลังงานดีๆนะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะคะมีความสุข พรสิ่งใดที่คู่ควรที่เพื่อนๆจะได้รับก็ขอให้เข้ามาอย่างราบรื่นอย่างง่ายดายนะคะแล้วก็ เข้ามา อย่าง ถูกวาระเวลาโอกาสเหมาะสมขอให้เพื่อนๆมีพลังชีวิตที่ดีทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่น และขอให้ผู้อื่นก็ให้พลังชีวิตที่ดีกับเพื่อนๆเช่นกันนะคะไม่ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ใดก็ขอให้ความสัมพันธ์นั้นเป็นความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลไปในทิศทางที่ดีนะคะไปในพลัง ที่เป็นความงดงามต่อกัน แล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะคะอยู่ในพลังงานที่ดีต่อตัวเองรักตัวเองให้ความมั่นคงกับตัวเองนะคะศรัทธาในตัวเองกอดตัวเองยิ้มให้กับตัวเองแล้วก็มีความสุขกับตัวเองด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวคลิปนี้แหม่มลาไปก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแม่หมอแหม่มด้วยนะคะแล้วก็มีอะไรก็มาบอกมาเล่าไว้ในคอมเมนต์ได้ค่ะแหม่มจะเข้าไปอ่านนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ